มาดูข้อ สี่สิบ กันค่ะ ตีสื่อสือถีข้อนี้คำศัพท์ค่อนข้างน้อยใช่ไหมคะ ลองไปอ่านตามเราซื้อดูนะคะ请跟着我读。服务员问：您想吃什么？再读一遍。服务员问：您想吃什么？แปลว่าอะไรคะ服务员แปลว่าพนักงานค่ะ พนักงานหรือบริกรถามว่า您想吃什么คุณอยากจะทานอะไร คุณอยากจะกินอะไรนั่นเองค่ะ พนักงานถามว่าคุณอยากจะกินอะไร พูดว่ายังไงนะคะ เก่งมากค่ะ服务员问您想吃什么แล้วตรงกับรูปภาพรูปไหนคะ ข้อ C นั่นเองค่ะ เป็นรูปบริกรนะคะกำลังจดอยู่ค่ะ C นะคะ服务员问您想吃什么ใช่ไหมคะ请跟着我读。服务员问您想吃什么再读一遍。服务员问您想吃什么และประโยคนี้พูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงคะ服务员问您想吃什么เข้าสู่ช่วงฟู่สีช่างสือได้เลยค่ะ打篮球เล่นบาส去ไป星期六วันเสาร์每ทุกๆ今天วันนี้生病ป่วย没ไม่ได้也ก็吃กิน小狗ลูกหมา唱ร้อง的ได้真จริง唱得真好ร้องได้ดีจริงๆ再唱一个吧ร้องอีกเพลงเถอะ别อย่า走路เดิน的时候ตอนที่走路的时候ตอนที่เดิน报纸หนังสือพิมพ์ 对ต่อ 眼睛ดวงตา 对眼睛不好ไม่ดีต่อดวงตา到家ถึงบ้าน到家的时候ตอนที่ถึงบ้าน正在กำลัง洗ซักล้าง衣服เสื้อผ้า洗衣服ซักผ้า服务员พนักงาน问ถาม服务员问พนักงานถามว่า您ท่าน想อยาก想吃อยากกิน想吃什么อยากกินอะไร每个星期六我都去打篮球。小狗生病了，它今天什么东西也没吃。你唱得真好，再唱一个吧。别走路的时候看报纸，对眼睛不好。我到家的时候，他正在洗衣服呢。服务员问：您想吃什么？น้องๆเข้าสู่ช่วงเทสนะคะ แล้วพบกันข้อถัดไปค่ะ再见。